ทาวน์โฮมโครงการใหม่สไตล์อังกฤษค่ะ ด้วยคอนเซปต์ดีที่สุดคือใช้ชีวิตในแบบที่รัก ฟังก์ชัน Double Master Bedroom 2 ห้องนอนใหญ่พร้อมห้องชั้นล่างรองรับไลฟ์สไตล์ ที่จอดรถ 2 คัน ใกล้เมกาบางนา 10 นาที บนทำเลสะดวกรอบด้าน ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่อยากมีบ้านค่ะ ราคาเริ่มต้น 3,90,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 3,000 บาทต่อเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Home Visit และหญิง มาลิลีค่ะ วันนี้นะคะ หญิงพาทุกคนมาดูบ้านโครงการใหม่ค่ะ เป็นทาวน์โฮมซีรีส์ใหม่นะคะ ที่ออกแบบในสไตล์อังกฤษค่ะ จากบริษัทบริทาเนียจำกัดมหาชนนะคะ ที่โครงการบริทาเนีย ทาวน์บางนา กม. 17 ค่ะ จะบอกว่าทำเลตรงนี้หาได้ยากมากๆเลยค่ะ อยู่ใกล้กับเมกาบางนาเพียงแค่ประมาณสัก 10 นาทีเท่านั้นค่ะ โครงการออกแบบตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหาบ้านนะคะ ในคอนเซปต์ที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าเขาคิดมาจาก insight ความต้องการของผู้บริโภคเลยค่ะ นั่นก็คือดีที่สุดคือการได้ใช้ชีวิตในแบบที่รักนะคะ ทั้งเรื่องฟังก์ชันค่ะ ที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะ ดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ พื้นที่ใช้สอยทุกตารางเมตรนะคะ เติมเต็มทั้งเรื่องการทำงาน การพักผ่อน แล้วก็การใช้ชีวิตกับครอบครัวค่ะ รวมถึง Facility ที่ครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Clubhouse ฟิตเนสสระว่ายน้ำระบบเกลือ สนามเด็กเล่น และพื้นที่สวนภายในโครงการค่ะ แน่นอนว่าโครงการนี้ค่ะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านหลังแรกค่ะ ที่ตั้งของตัวโครงการนี้นะคะ สามารถเดินทางเข้าออกโครงการได้จาก 2 ถนนหลักค่ะ นั่นก็คือถนนบางนา-ตราดช่วงกม. 17 นะคะ ขับรถเข้าซอยแสนสุขมาแป๊บเดียวค่ะ ตัวโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ หรือว่าจะเข้าออกทางถนนเทพารักษ์นะคะ ก็สามารถใช้ซอยบางปลา 43 ก็สามารถเดินทางเข้าออกโครงการได้เช่นเดียวกันค่ะ จากตรงนี้คุณสามารถเชื่อมต่อเข้าเมืองได้สะดวกนะคะ โดยใช้ทางด่วนบุรพาวิถี หรือว่าจะไปโซนอื่นๆ โดยใช้ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกก็ได้ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตในย่านนี้เรียกได้ว่ามีครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งไลฟ์สไตล์ค่ะ เมกาบางนาอยู่ไม่ไกลค่ะ ขับรถไปเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ ไปเดินเล่นช้อปปิ้งซื้อข้าวซื้อของดูหนังนะคะ หรือว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านก็ง่ายค่ะ หรือจะไป at U Park หรือว่า Central Village ก็อยู่ไม่ไกล แล้วก็อยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิด้วยค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะก็คือตลาดเรือบิน Night Market ที่ใหญ่ที่สุดในโซนเทพารักษ์อยู่ใกล้ๆกับโครงการแค่นี้เองค่ะ มาดูรายละเอียดโครงการกันบ้างค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นซุ้มประตูทางเข้าออกของโครงการค่ะ มีระบบรักษาความปลอดภัยคอยดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด CCTV แล้วก็เจ้าหน้าที่รปภ.ค่ะ การเข้าออกสำหรับลูกบ้านนะคะ จะเป็นระบบ Key Card Access ค่ะ ส่วนบุคคลภายนอกก็แลกบัตรเพื่อความปลอดภัยในการอยู่อาศัยของลูกบ้านด้านในค่ะ บริทาเนีย ทาวน์บางนา กม. 17 ค่ะ ที่นี่เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นซีรีส์ใหม่ออกแบบในสไตล์อังกฤษค่ะ พัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณ 47 ไร่นะคะมีบ้านทั้งหมด 352 ยูนิต มีแบบบ้านให้เลือก 2 แบบด้วยกันค่ะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ ชื่อแบบโบรเน่ค่ะ เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้างมากถึง 8 เมตรค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 25 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตร กับฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ จุดเด่นของโบรเน่นะคะก็คือมี private courtyard นั่นเองค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ ชื่อแบบบลอมลี่ค่ะ อยู่ด้านหลังของเรานี่เองที่เราจะพาดูกันนะคะ ก็คือเป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5.5 เมตรค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 18.10 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 105 ตารางเมตรค่ะ กับฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ เข้ามาดูด้านในกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าบ้านนะคะ ที่สามารถจอดรถได้ 2 คันค่ะ ซึ่งถ้าเป็นบ้านมาตรฐานค่ะ จะมีรั้วรอบขอบชิดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ หลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างที่โครงการแต่งให้ดูเป็นไอเดียค่ะ และความพิเศษนะคะก็คือโครงการจะมี IP Camera ให้ 1 จุดบริเวณที่จอดรถค่ะ เพื่อความปลอดภัยในการอยู่อาศัยค่ะ สามารถดูกล้องได้แบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้เลยค่ะ เข้าไปดูด้านในกันต่อทุกคน ตรงนี้จะเป็นประตูหน้าบ้านนะคะ ซึ่งเป็นกระจกบานสไลด์บานใหญ่ เปิดได้ทั้งซ้ายและขวาค่ะ และประตูที่โครงการให้ก็จะเป็นแบบ digital door lock นะคะ สามารถใช้งานได้กับคีย์การ์ดแล้วก็การกดรหัสค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในบ้านตัวอย่างค่ะ ทุกคนที่โครงการตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียนะคะ ถ้าบ้านมาตรฐานที่โครงการเขาส่งมอบเนี่ยจะเป็นบ้านเปล่าไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ คุณจะได้โครงสร้างบ้านทั้งหลัง ผนังฉาบเรียบทาสี ฝ้าเพดานสูงอยู่ที่ 2.8 เมตร ทั้งชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 ค่ะ พื้นชั้น 1 จะเป็น SPC นะคะ คุณสมบัติก็คือกันปลวกนะคะ กันความชื้น กันน้ำได้ดีค่ะ ให้ความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็ดู cozy เพิ่มขึ้นมาค่ะเรามาดูฟังก์ชันบ้านดีกว่า พอคุณเปิดประตูเข้ามาโซนนี้ค่ะ จะเป็น living area หรือว่ามุมนั่งเล่นพักผ่อนขนาดพอดีสำหรับการใช้งานค่ะ วางโซฟา 2 ที่นั่งได้กำลังพอดีเลยค่ะ วางโต๊ะกลาง วาง armchair แล้วส่วนฝั่งตรงข้ามค่ะ ก็ทำเป็นชั้นวางทีวีนะ จะ built-in ติดผนังแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นตู้ built-in นะคะ แล้วก็วางทีวีก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สังเกตดูว่าพอเดินเข้ามาภายในบ้านตัวอย่างทุกคนบรรยากาศจะโปร่งสบายมากๆ ด้วยความที่โครงการเขาออกแบบให้ประตูนะคะ หน้าบ้านเนี่ยเป็นกระจกบานใหญ่ เปิดรับแสงธรรมชาติเข้ามาภายในได้อย่างเต็มที่ทำให้บรรยากาศภายในเนี่ยปลอดโปร่งแล้วก็อยู่สบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ถัดเข้ามาด้านในตรงนี้จะเป็น Open Plan ค่ะ พื้นที่เนี่ยมีเพียงพอนะให้คุณจัดวางฟังก์ชันเพิ่มเติมค่ะ จะเป็นโต๊ะทำงานเพิ่มเติมก็ได้ หรือจะเป็นมุมนั่งเล่นอีกจุดหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เชื่อมต่อมาจะเป็น dining area หรือว่ามุมรับประทานอาหาร ที่เราสามารถวางชุดโต๊ะขนาด 4 ที่นั่งได้กำลังพอดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำเคาน์เตอร์ครัว หรือว่าเคาน์เตอร์เตรียมอาหารเพิ่มเติมโซนด้านหลังตรงนี้ก็สามารถทำได้ เพราะว่าโครงการเตรียมระบบน้ำระบบไฟไว้ให้เรียบร้อยค่ะ โซนซักล้างทางด้านหลังบ้านค่ะ ลึกมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรกว่าๆนะคะ ซึ่งโครงการเนี่ยจะเตรียมระบบท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งไว้ให้ รวมถึงปลั๊กไฟด้วยค่ะ เพื่อให้คุณปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นพื้นที่ครัวไทยแยกส่วนแบบบ้านตัวอย่างเนี่ยแต่งให้ดูเป็นไอเดียนะคะว่าเราสามารถทำฟังก์ชันเพิ่มเติมการใช้งานได้นะคะ มี space ที่เพียงพอเลยค่ะ มาดูอีกหนึ่งฟังก์ชันค่ะ เป็นห้องอเนกประสงค์ที่ชั้น 1 ค่ะ ห้องนี้แหละตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยของคนยุคใหม่มากๆเลยค่ะ เพราะคุณสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ อย่างบ้านตัวอย่างนะคะ ตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียสำหรับใครที่เป็นทาสแมวค่ะ ทำเป็นห้องเลี้ยงน้องแมวได้ หรือใครขายของออนไลน์ ห้องนี้ก็ทำเป็นสตูดิโอไลฟ์สดนะคะ ขายของได้เลย หรือจะทำเป็นห้องดูซีรีส์ ห้องเล่นเกมได้หมดเลยนะคะ เพราะว่ารองรับทุกๆการใช้งานค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่เปิดรับแสงรับลมธรรมชาติเข้ามาภายในทำให้บรรยากาศภายในเนี่ยดูไม่อึดอัดเลยค่ะ ก่อนจะขึ้นไปดูที่ชั้น 2 นะคะ เดี๋ยวจะพาแวะดูห้องน้ำที่ชั้น 1 กันก่อน คือเขาออกแบบมาให้กว้างนะ สุขภัณฑ์ให้มาครบเซต แยกส่วนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศให้ รวมถึงความพิเศษของบ้านหลังนี้ก็คือเขาติดตั้ง USB port นะคะ ที่ห้องน้ำทุกห้อง ให้คุณสามารถชาร์จ gadget ได้เลยค่ะ ทางเดินบันไดนะคะจะอยู่บริเวณโซนทางด้านหลังบ้าน ซึ่งเขาออกแบบไว้อย่างนี้เพื่อที่ด้านหน้าบ้านเนี่ยจะมีสเปซที่กว้างนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อถึงกันได้หมดเลยค่ะ บันไดที่นี่จะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ แล้วก็มีราวจับให้ตลอดแนวเลยค่ะ รวมถึงมีชานพักให้ 2 จุดค่ะ รวมถึงออกแบบให้มีช่องแสงกระจกนะคะ ให้แสงสว่างจากธรรมชาติส่องเข้ามาด้านในด้วยค่ะ พอเดินบันไดขึ้นมานะคะที่ชั้น 2 เนี่ยก็จะมี 2 ฟังก์ชันหลักๆ ก็คือ Master Bedroom 2 ห้องเลยค่ะ ชั้นนี้จะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือพื้นของเขาจะเป็นลามิเนตลายไม้นะคะ เรามาดูฟังก์ชันแรกกันค่ะ เป็น Master Bedroom ที่ 1 นะคะ ตำแหน่งจะอยู่ทางด้านหน้าบ้าน ห้องกว้างมาก ๆ เลยค่ะ เราสามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้สบายเลยค่ะ มีพื้นที่ให้คุณจัดวางฟังก์ชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าตั้งแต่พื้นจรดเพดานได้เลยทำเป็นมุมแต่งตัวเพิ่มเติม หรือใครจะทำเป็นโต๊ะทำงานนะคะ ก็ได้อีกนะคะ หรือจะทำเป็นชั้นวางทีวีแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ผนังฝั่งทางด้านหน้าค่ะ มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ แล้วก็มีกระจกบาน fix ด้านล่างค่ะ เปิดรับแสงธรรมชาติให้ส่องเข้ามาได้อย่างทั่วถึงทำให้บรรยากาศภายในห้องดูไม่อึดอัดแล้วก็โปร่งสบายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ที่ 1 ค่ะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตตกแต่งให้ตามนี้เลยค่ะ พร้อมกับกระจกเงาบานใหญ่ แล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศให้ด้วยค่ะ โซนทางด้านหลังบ้านค่ะ ก็จะเป็น Master Bedroom ที่ 2 ค่ะ ห้องกว้างไม่ต่างกับห้องแรกเลยนะคะ ด้านในเนี่ยเราสามารถวางเตียงใหญ่ได้สบายเลยค่ะ วางโต๊ะข้างเตียงได้ แล้วก็มีพื้นที่ให้คุณ built-in ตู้เสื้อผ้าทำเป็นมุมแต่งตัวทำเป็นโต๊ะทำงาน space พื้นที่เนี่ยเพียงพอสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะ และทุกห้องนอนนะคะก็จะมี USB port ให้ด้วยค่ะ ให้คุณชาร์จ gadget ต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ ถัดมาโซนนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ที่ 2 ค่ะ ห้องก็กว้างใช้งานได้สะดวกค่ะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตพร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศค่ะ ที่นี่นะคะนอกจากจะมีทาวน์โฮม2ชั้นซีรีส์ใหม่สไตล์อังกฤษแล้วค่ะ ยังมีส่วนกลางนะคะที่ออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองกรีนิชค่ะ ซึ่งเป็นเมืองในลอนดอนตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เป็นเมืองที่สวยงามมีเอกลักษณ์ แล้วก็เงียบสงบน่าเที่ยวมากๆเลยค่ะ ก็คือตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าค่ะ ที่จะเป็นคลับเฮาส์สูง 2 ชั้นค่ะ ด้านในจะมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสพร้อมเครื่องออกกำลังกายครบเลยค่ะ แล้วก็มี kids room นะคะ มี co-working space และพิเศษสุดๆ ค่ะ กับสนามเด็กเล่นที่มีเรือยอชต์ของบริทาเนียค่ะ สนามบาสเกตบอล และก็สวนสาธารณะในโครงการค่ะ คุณได้มาทำกิจกรรมกลางแจ้งกันได้เต็มที่เลยค่ะบริทาเนีย ทาวน์บางนา กม.17 ค่ะ โครงการออกแบบในคอนเซปต์ดีที่สุดคือการใช้ชีวิตในแบบที่รักนะคะ กับฟังก์ชันบ้านนะคะ 2-3 ห้องนอน พื้นที่ใช้สอย 105 ตารางเมตร ไปจนถึง 130 ตารางเมตรค่ะ ตอบโจทย์คนที่กำลังมองหาบ้านหลังแรกบนทำเลย่านบางนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักวัยเริ่มต้นครอบครัวนะคะ อยู่กันได้อย่างสบาย ตอบโจทย์การใช้ชีวิตครอบครัว แล้วก็การพักผ่อน ปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างค่ะ บนทำเลย่านบางนา กม.17 ตรงนี้ ใกล้กับเมกาบางนา 10 นาทีค่ะ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตครบค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,90,000 บาท ใครที่สนใจโครงการนะคะ อยากจะได้บ้านหลังแรกที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยของคนรุ่นใหม่นะคะ แวะมาดูได้ที่โครงการเลยค่ะบริทาเนีย ทาวน์บางนา กม. 17 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วค่ะ